สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มีแนวทางการขนานแบตเตอรี่นะครับ ต่างยี่ห้อ ต่างรุ่นต่างแบบนะครับ ในรูปนะครับ ผม จะตั้งให้เป็นลิเธียมนะครับ แล้วก็แบตกรดนะครับ แบตตะกั่วกรดทั่วไปนะครับ ซึ่งแบตลิเธียมกับแบตกรดนะครับ โวลต์ปกติมันไม่เท่ากันนะครับ ส่วนมากแบตกรดนะครับจะอยู่ประมาณ 12.8 12.6 นะครับโวลต์ปกตินะครับ ส่วนลิเธียมจะอยู่ประมาณ 13.6 13.7 ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราจับมาขนานกันนะครับ แบตลิเธียมโวลต์สูงกว่านะครับ มันจะวิ่งมาหาแบตน้ำนะครับ มันจะเป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่ามันจะชาร์จอยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ การขนานนะครับ ผมก็เลยหา ไดโอดนะครับ ไดโอด กันย้อนนะครับ กันย้อนกลับนะครับ มันจะไหลไปทางเดียวนะครับไดโอดพวกนี้จะมี3ขานะครับ3ขาก็จะเป็น มันจะไหลไปทางเดียวนะครับ ขา3ก็จะไหลไปหาขา1นะครับ ขา2ก็จะไหลไปหาขา1นะครับ การต่อนะครับ การต่อเราก็เอาแบต ในรูปนะครับ ผมจะเอาแบต ลิเธียมนะครับ เข้าขา3นะครับ แบตกรดเข้าขา2นะครับ ออกไปใช้งานนะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้าออกไปขา1นะครับ ส่วนไฟลบนะครับ ไฟลบเราก็ จับมาขนานกันเลยนะครับ เราจะกันย้อนเฉพาะไฟบวกนะครับ แล้วระบบชาร์จนะครับ ระบบชาร์จก็ ชาร์จใครชาร์จมันนะครับ ชาร์จใครชาร์จมันเพราะว่า แยกกันเลยนะครับ ชาร์จใครชาร์จมันแผงชุดใครชุดมันนะครับ ระบบชาร์จชุดใครชุดมัน ข้อดีนะครับสำหรับใครที่มีแบตเตอรี่หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นแบบเรามีแบตน้ำอยู่แล้ว แต่เราอยากลองแบตลิเธียมนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาแบตน้ำไปทิ้งที่ไหนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีขนานเอาเลย ขนานแบตเตอรี่ โดยใช้ไดโอดกันย้อนนะครับ ไดโอดจะมีอยู่2รุ่นที่ผมสั่งมานะครับ จะเป็น 120 นะครับ110 แอมป์นะครับ กับ 200 แอมป์นะครับ 1,600 โวลต์นะครับ 200 แอมป์จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าเน้นงานนะครับ เน้นเป็นระบบ 48 24 โวลต์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ากระแสมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าระบบ 12 โวลต์นะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ กระแสมันค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้งานได้ไม่ ถ้าระบบ 12 โวลต์ก็ใช้งานไม่หนักนะครับ ใช้งานทั่วๆไปนะครับ พัดลมทีวีตู้เย็นอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือตู้เย็นก็ตัดออกนะครับ ก็ มาพูดถึงที่บ้านผมนะครับ ที่บ้านผมจะเป็นแบตเตอรี่ ไอออนนะครับ กับฟอสเฟตนะครับ แบตเตอรี่ไอออนกับแบตเตอรี่ฟอสเฟตนะครับ ผมก็ใช้วิธีการชาร์จแยกนะครับ ตัวใครตัวมันเลยนะครับ ฟอสเฟตโวลต์จริงจะอยู่ระบบ 48 โวลต์นะครับ ระบบ 48 โวลต์ของฟอสเฟตจะอยู่ประมาณ 54 โวลต์นะครับ ส่วน ไอออนนะครับ จะอยู่ประมาณ 57 โวลต์นะครับ ถ้าโวลต์เต็มนะครับ จะอยู่ 57 โวลต์ ตัวนี้อยู่ 54 โวลต์ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่ 2 ลูกเนี่ยขนานกันไม่ได้ เราก็ต้องใช้ไดโอดกันย้อนนะครับ เพราะกันลิเธียมไอออนวิ่งไปหาฟอสเฟตนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ต้องการขนานแบตเตอรี่นะครับ โดยเสียดายแบตเตอรี่เก่านะครับ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 0641894527 นะครับ เบอร์นี้นะครับ ถ้าไลน์นะครับ ก็แอดเป็นเบอร์ไลน์ไปเลยนะครับ เบอร์นี้แหละ 0641894527 นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ